สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ มิสขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพหมั่นล้างมือ และทานอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อให้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ ส่วนในวันนี้เราจะมารู้จักกรอบสิบกันค่ะ บทที่สาม การลบจำนวนสองจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกินสิบ การหาผลลบโดยการใช้กรอบสิบนะคะ เรามารู้จักกรอบสิบกันก่อนนะคะนักเรียน นี่คือกรอบสิบหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ กรอบสิบคืออะไร กรอบสิบก็เหมือนช่องว่างหลายๆช่อง หรือเหมือนหน้าต่างหลายๆบานนั่นเองนะคะ ข้างบนมีห้าช่อง และข้างล่างก็มีห้าช่องนะคะ รวมกันเป็นสิบช่องเรียกว่ากรอบสิบค่ะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ten frame ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างลูกโป่งกันค่ะ นักเรียนเห็นรูปลูกโป่งใช่ไหมคะ อ่า ในกรอบนะคะ มีลูกโป่งทั้งหมดกี่ลูกให้เรานับไปพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีลูกโป่งอยู่ข้างในกรอบเก้าลูกใช่ไหมคะ แตกไปสี่ลูก เหลือลูกโป่งที่ไม่แตกห้าลูก เวลาที่เราเขียนนะคะ เราเขียนในช่องเอ่อกรอบสิบของเรานะคะ เราวาดลูกวงกลมไปเลยค่ะ แทนลูกโป่ง อ่า วาดลูกวงกลมไปทั้งหมดเก้าวงในช่องกรอบสิบ แล้วเรามาดูนะคะว่าลูกโป่ง ลูกโป่งที่แตกมีกี่ลูก อ่ะ ให้เรากากบาทลงไปแบบในตัวอย่างนี้นะคะ อ่ะ ก็กาลงไป แล้ววิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบก็คือ เก้า ลบ สี่ เท่ากับ ห้า ค่ะ เรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ โบลิ่งนะคะ มีโบลิ่งทั้งหมดตรงนี้นะคะ นักเรียนนับได้กี่อันคะ อ่า มีห้าอันใช่ไหมคะ และมีโบลิ่งที่ล้มไปแล้วอีกห้าอัน เหลือโบลิ่งกี่อัน เราก็จะต้อง เอ่อ วาดวงกลมในช่องกรอบสิบ สิบวงก่อน วาดลงไปสิบวง เสร็จแล้วล้ม ล้มก็คือการเหมือนการเอาออกนั่นเองใช่ไหมคะ อ่า ก็เป็นกากบาทไปอีกห้าอัน เขียนประโยคสัญลักษณ์การลบว่า สิบลบห้าเท่ากับห้า เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะในหน้าแปดสิบสี่กันค่ะ หน้านี้นะคะ แบบฝึกหัดที่ สามจุดหก การหาผลลบโดยใช้กรอบสิบ เรามาดูนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า โยงเส้นจับคู่ เรามาดูก่อนเลยนะคะ สิบ ลบแปด เท่ากับสอง ให้นักเรียนดูค่ะ ว่าช่องไหนที่วาดสิบแล้ว เอาออกอีกแปดเหลือสอง นักเรียนคิดว่าช่องไหนคะ อ่า นักเรียนทำถูกต้องไหมคะ เรามาดูต่อไปนะคะ หก ลบสาม เท่ากับสาม หก ลบสาม เราก็มาดูกรอบสิบ ว่ากรอบไหนมีอยู่หก ใช่ไหมคะ แล้วเอาออกไปสาม ก็คือกากบาทออกไปสามนั่นเองนะคะ อ่า คู่กับอันนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เจ็ดลบสี่ เท่ากับสาม ให้นักเรียนดูสิคะในกรอบสิบ ว่าอันไหนมีเจ็ดแล้ว กากบาทออกอีกสี่ เหลือสาม อ่ะ ข้างบนสุดเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ แปด ลบสาม เท่ากับห้า ให้นักเรียนดูสิคะ มีแปดอยู่ในกรอบสิบ วงกลมแปดอยู่ในกรอบสิบนะคะ แล้วเอาออก ก็คือกากบาทนั่นเองนะคะ เอาออกสาม เท่ากับห้า อันไหนคะ ถูกต้องค่ะ และเหลืออันสุดท้ายใช่ไหมคะ กรอบสิบก็จะมีอยู่เก้าวงกลม แล้วเอาออกอีกห้า เท่ากับสี่ นักเรียนเริ่มเก่งแล้วนะคะ บางคนตอบได้นะคะ ต่อไปดูในหน้าต่อไปค่ะ หน้า แปดสิบห้า นะคะ เขาบอกว่าแสดงการหาผลลบ โดยการใช้กรอบสิบและเติมคำตอบ นักเรียนดูนะคะ โจทย์เขาให้มาก็คือ ห้า ลบสาม คุณครูเขียนวงกลมในกรอบสิบมาให้แล้วนะคะ ก็คือห้าวงใช่ไหมคะ ห้าลบสาม นักเรียนก็ต้องกากบาทออกเท่าไหร่คะ สามอันนะคะ อ่า นักเรียนกากบาทออกสามอัน เหลือกี่อันคะนักเรียน เหลือสองตอบสองอันนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ แปด ลบห้า ในกรอบสิบให้นักเรียนวาดวงกลมไปแปดวงเลยนะคะ เหมือนคุณครูนะคะ แล้วหักออกห้าก็คือกากบาทออกไปห้าอันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนเหลือวงกลมกี่อันคะ อ่า เหลือสามนะคะ ต่อไปนะคะ เราดูข้อต่อไปเลยค่ะ หกลบหก วาดวงกลมไปเลยนะคะ หกวงนะคะ ในกรอบสิบ แล้วเรามาเอาออกหกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลืออะไรไหมคะนักเรียน ในกรอบ ไม่เหลือก็คือศูนย์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สองลบ อ่าขอโทษค่ะ สี่ลบสอง นักเรียนวาดรูปวงกลมไปสี่รูปค่ะ แล้วลบออกสองก็คือกากบาทออกไปนะคะ หนึ่ง สอง เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสองนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ สิบลบสี่ นักเรียนก็วาด วงกลมนะคะ ใส่กรอบสิบไปเลยค่ะ อ่า สิบรูปนะคะ วาดเสร็จแล้วเขาให้ลบสี่ใช่ไหมคะ เราก็กากบาทออกไปเลยค่ะ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน อ้าว มีคนตอบถูกนะคะ เหลือหกค่ะ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดตามได้เลยนะคะ หน้า แปดสิบสี่ และ แปดสิบห้า ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ